Purchase your beats today. Purchase your beats today. Purchase your beats today. Purchase your beats today.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับจากเพจ Auto Collectibles นะครับแล้วก็นี่คือ AE86 ของผมนั่นเองนะฮะโดยคันนี้เป็นรถแท้นะฮะไม่ได้เป็นการแปลงแต่อย่างใดครับแล้วก็ภายนอกก็จะมีการตกแต่งนิดหน่อยนะครับก็อย่างเช่นฝากระโปรงหน้าคาร์บอนครอบไฟหน้าคาร์บอนนะครับแล้วก็ ล้อ เป็น TE37 นะครับเนื่องจากว่าเราขับตอนแรกใส่วาตามันก็สวยเข้ากับรถแต่ว่า อยากได้เบานะครับพอไปวิ่งในสนามเรารู้สึกว่าอยากให้เข้าโค้งคมกว่านี้แล้วเบากว่านี้ก็เลยใส่ TE37 ซึ่งเป็นสเปคที่ทำมาสำหรับ AE86 เลยจะเป็น 15x7 offset 0 ทั้ง 4 ล้อ
ครับ
ครับแล้วก็เบรกก็จะเป็น Project Mu ช่วงล่างก็จะเป็น TRD กับ Tech Art ครับผม
อ่า อ่า
หางหลังก็จะเป็น TRD ครับสำหรับภายนอกก็จะมีประมาณนี้
ครับผม
ไม่ได้มีอะไรตกแต่งมากมาย
เวตการ์ดเป็นไงบ้างฮะ
เป็นอากาศนี่ก็เป็นออปชั่นโรงงานครับก็เดิมๆครับ
อ่า ซึ่งหายาก
หายากครับคือคันนี้โชคดีเราได้รถที่อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสวยมา
ครับ
ครับก็เลยไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับภายนอกเท่าไหร่ จะมีการปรับปรุงเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ช่วงล่างมากกว่า
ครับ
ครับผม
เยี่ยมเลย อ่า สีสันต้องมาเก็บอะไรไหม
ก็มีเก็บสีนิดหน่อยครับรอบคันแต่ว่าไม่ถึงขนาดทำใหม่ทั้งหมดนะฮะก็เก็บตำหนิ
ตำหนิต่างๆทำไมถึง
ใช่ฮะ
เลือกเป็น86มาใช้งาน
อ๋อทำไมถึงเลือก86ใช่ไหมก็คือเราก็ขับรถมาหลายแบบแล้วเราอยากได้รถที่หนึ่งเนี่ยมันเรื่อง Initial D แหละมันก็เป็นจุดสนใจแล้วก็ขับสนุก
ครับ
โดยที่ไม่ต้องแรงมากคือคันนี้แรงม้าอยู่ที่ล้อเนี่ยอยู่แค่145ตัวแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ขับสนุกละเข้าโค้งสาดโค้งก็มีการไถลมีดริฟต์ให้เล่นบ้างนะฮะก็ไม่ถึงขนาดต้องแรงมากแต่ว่าสนุกได้ครับผม
ครับ ครับผมโอเคไปดูภายในกันฮะ
ได้เลยครับ สำหรับภายในเนี่ยก็อย่างแรกเลยก็คือเบาะครับเป็นเบาะ TRD นะครับตัว TRD Sport แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยยี่ห้อ Itavolante นะฮะ มีหัวเกียร์ TRD นะครับ Quick Shift ของ CS แล้วก็เกวัดสามสหายของ TRD นะครับภายในก็จะมีประมาณนี้ โดยคันนี้เนี่ยมีลายเซ็นของ Drift King ที่คอนโซลนะครับ ก็คือ Kiichi Tsuchiya นะฮะ แกเซ็นไว้ให้เมื่อปี 2018 ภายในก็ประมาณนี้ครับเน้นเดิมๆครบๆครับไม่ได้มีการแบบว่า ใส่ roll bar หรือว่าทำให้มันเป็นรถแข่งมากเกินไป เราดูเครื่องมาพี่
เครื่องยนต์ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะ ก็สำหรับเครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเครื่อง 4A16 วาล์วนะฮะแต่ว่ามีแต่งหลายอย่างเลยนอกจากจะเป็น4ลิ้นนะฮะเป็นปากแตรดูดสดแบบนี้แล้วก็จะมี camshaft HKS
โอ้
Header FGK นะครับแล้วก็ชุด Direct Coil หม้อน้ำก็เปลี่ยนเป็นหม้อน้ำพัดลมไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะ ก็แล้วก็มีชุด oil cooler นะฮะเพื่อที่จะคือเราก็ทำไว้สำหรับสามารถวิ่งสนามได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการระบายความร้อนที่มากกว่ารถทั่วไป แรงม้าก็จริงๆแรงม้าที่ล้อได้145ม้าแต่แรงม้าที่ crankshaft ที่เครื่องน่าจะประมาณ180ครับผม
แล้วมันสมรรถนะเป็นไงบ้างครับเวลาวิ่งบน track แล้ว
คือวิ่งบน track เนี่ยต้องบอกว่าการที่วิ่งบน track มันก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะรู้ว่ารถเราเนี่ยขาดอะไรนะครับอย่างของผมไปวิ่งมาที่ Thailand Circuit เนี่ยก็จะรู้ว่ารอบต้นไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ก็จะแก้ไขโดยการเปลี่ยนปากแตรให้ยาวขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะต้องผมกำลังคิดว่าอาจจะต้องจูนใหม่ นะฮะเพื่อที่จะได้แรงมามากขึ้นแล้วก็ขับได้ smooth มากขึ้นครับ
อันนี้เป็นกล่องอะไรอะครับ
เป็นกล่องของ AEM ครับ
โอ้
ก็ไปญี่ปุ่นมาครั้งล่าสุดก็ไปญี่ปุ่นก็ไปซื้ออะไหล่มาจาก Tech Art แล้วก็ Impulse
เพียบเลย
ครับ เพียบเลยโดนไปประมาณ 200,000 กว่าบาท ครับก็ใครที่สนใจรถคลาสสิกหรือว่ารถแนวสะสมนะครับก็ลองติดตามเพจ Auto Collectibles ได้นะครับก็ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.